ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนบอล ยายแสนปลื้มใจ หายวังเวง เมื่อแฟนบอลช่วยเอฟคุณยาย สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโล วันนี้คุณยายมาทำคลิป ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณท่านผู้ชมที่ช่วย เอฟ บัญชีของคุณยายนะคะ และวันนี้คุณยายก็จะเอาน้องมา อาบน้ำฆ่าเชื้อราเหมือนเดิมก่อนที่น้องจะเดินทางไกลส่ง ท่านผู้ชมลูกค้าที่ช่วย เอฟ ของคุณยายในวันพรุ่งนี้นะคะ นี่มณีเล็มมณีล้อมเพชรของคุณยายดู น้องป้ายสวยมาก นี่ต้นนี้คุณยายขายคู่กับหลวงตาเมืองนะนี่ ชุดนี้คุณขาคุณยายขายให้ลูกค้าในราคาเบาๆรวมส่งนะ เดี๋ยวคุณยายจะมาอาบน้ำฆ่าเชื้อราให้น้อง ก่อนที่น้องจะต้องเดินทางไกล ถึงว่าคลิปนี้คุณยายจะมีท่านผู้ชมใจดี เอฟ ของคุณยายไม่กี่ท่าน แต่คุณยายก็ขอขอบคุณนะคะ ในน้ำใจที่เมตตาช่วย เอฟ บอนสีของคุณยาย เดี๋ยวคุณยายจะมาเอาน้องใส่น้ำยาฆ่าเชื้อราในดินกันเชื้อราแล้วคุณยายก็จะรดน้ำน้องให้ชุ่ม ให้น้องได้น้ำอย่างเพียงพอก่อนที่น้องจะเดินทางไกล ถ้าท่านผู้ชมที่เอฟของคุณยายไป ถ้าได้รับน้องแล้วก็แกะน้องตอนเย็นนะคะ เพราะช่วงนี้อากาศร้อนมาก แกะน้องออกจากครอบแก้ว จากตะกร้าเสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่กระมัง แช่น้องไว้ในที่ร่มนะคะ รดน้ำน้องให้ชุ่มก่อน แล้วก็เอาน้องแช่ในกระมังไว้ในที่ร่ม ให้น้องฟื้นตัวสักวันสองวัน ถ้าน้องยังเล็กอยู่ก็เอาน้องใส่กระโจมหรือตู้อบ อบน้องไว้ก่อน ถ้าต้นไหนโตก็ค่อยอัพไซส์ให้น้อง เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้น้องนะคะ น้องจะได้โตไวๆ ถ้าอย่างต้นไหนเหี่ยวเฉา ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะน้องเดินทางไกล น้องอาจจะมีใบเหี่ยวใบเฉามั่งก็เด็ดน้องออก เดี๋ยวน้องก็แทงหลอดใหม่มาให้เรา นี่นะคะคุณยาย มา อาบน้ำฆ่าเชื้อราในดินให้น้องก่อนจะเดินทางไกล เที่ยวนี้น้องต้องไปไกลด้วย คุณยายก็ขอบคุณนะคะ ท่านผู้ชมลูกค้าผู้ใจดีที่ช่วยเอฟของคุณยาย ถ้าคุณยายลงแบ่งปัน ถ้าต้นไหน ลูกค้าหรือท่านผู้ชมของคุณยายยังไม่มี อยากจะช่วยเอฟคุณยายก็ เดี๋ยวถ้าคุณยายรอลงแบ่งปัน ก็ให้การสนับสนุนคุณยายเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้ คุณยายก็แถมให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ คนละหนึ่งต้น ทุกครั้งที่คุณยายมีลูกค้าช่วยเอฟ คุณยายก็จะแถมให้ลูกค้าทุก คนที่ช่วยเอฟของคุณยาย ไม่ว่าจะซื้อน้อยซื้อมาก คุณยายก็แถมทุกครั้งนะคะ เพราะคุณยายถือว่าลูกค้า ช่วยสนับสนุน ช่วย อุปการะช่วย เอฟต้นบอนสีของคุณยาย แล้วเอาน้องไปก็เลี้ยงให้น้อง ให้น้องแข็งแรงเติบโตแทงหลอดใหม่สวยงาม ให้ท่านผู้ชมที่ เอฟน้องไปได้มีความสุขกับการ เลี้ยงน้องบอนสีนะคะ ถึงว่าบอนสีของคุณยายจะไม่ใช่ไม้ เทพไม้แลที่ คนกำลัง ฮิตในตอนนี้แต่น้องก็เป็น บอนป้ายบอนด่างที่เมื่อก่อนน้องเคยมีราคาสูง แต่ตอนนี้ราคาน้องไม่สูงแต่ก็น้องก็ยังคงความสวยงามเหมือนเดิมนะคะ เราเลี้ยงบอนสีเราเลี้ยงด้วยใจรักนะคะ แต่บางต้นถ้าคุณยายขายแพงก็คุณยายก็ขายตามราคาที่ คุณยาย รับน้องมา ต้นไหนคุณยาย รับไม่แพงคุณยายก็ขาย ถูก แต่ถ้าต้นไหนคุณยายเอฟมาแพงคุณยายก็ขายตามหน้าไม้นะคะ เหมือนคลิปที่แล้วคุณยายลงแบ่งปันชุดคู่ เมืองนครชุมดีนะที่ไม่มีคนเอฟของคุณยาย ที่คุณยายขาย แบ่งปันเมืองนครชุม คู่กับมณีล้อมเพชร ชุดชุดละห้าร้อยห้าสิบเที่ยวก่อนไม่มี ไม่มีลูกค้าช่วยเอฟของคุณยาย ถ้าไม่งั้นคุณยาย โอ้เสียใจมาก เพราะคุณยายไปดู เมื่อสองวันก่อนคุณยายไปดูอีกส่วน อีกสองส่วนที่เขาลงขายเมืองนครชุม ขนาดแค่แยกเขี้ยว เอ้ย แยกหน่อมานะ ต้นแยกหน่อเองนะ เขายังขาย เก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง แล้วอีกเจ้าหนึ่ง ฮ่า อีกเจ้าหนึ่งขาย หนึ่งพัน บาท ต้นเล็กกว่าของคุณยายที่คุณยายลงคลิปไปอีกนะ คุณยายก็เลยถือโอกาสเอาน้องไปผ่าหัวทำจำนวน คุณยายจะได้เอามาแบ่งปัน <laughs> ถ้าคุณยายขายไปตอนนั้น ถ้ามีลูกค้าเอฟ พอคุณยายไม่เห็นเขาขาย เอ้ย คุณยายน่าจะจำราคาผิด <laughs> แต่ดีที่ท่านผู้ชมบอกว่าคุณยายขายแพง ก็เลยไม่มีคนเอฟของคุณยายไป แต่มาเจอส่วนอื่นเขาขาย โอ้โห แพงของคุณยายเป็นสองเท่าตัว โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็มาอัปเดต เอาน้ำยาฆ่าเชื้อราลดให้น้อง แล้วเดี๋ยวคุณยายก็จะลดน้องให้ชุ่ม ก่อนที่คุณยายจะแพ็คน้องส่งลูกค้าดูมณีล้อมเพชรนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็พูดมากไปแล้ว ขอจบคลิปกันนะคะ ขอให้น้องเดินทางถึงท่านผู้ชมที่เอฟของคุณยายด้วยความปลอดภัย เหี่ยวเฉาน้อยๆนะคะ ถ้าใบน้องเหี่ยวเฉาก็ไม่ต้องตกใจรดน้ำน้องให้ชุ่ม แล้วก็ใส่กระมังแช่น้ำน้องไว้ในที่ร่มนะคะ ขอบคุณมากค่ะ